สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่อง YouTube ทุ่งนาจ่าหรั่ง Official หรือว่า บ่าวเสียงไหลผ้าเพื่อนเก่าเนาะครับพี่น้องเนาะ อ่ะตอนนี้เป็น เอ พี สอง เลยพี่น้องพามาเบิง ตอนที่ขุดโคกหนองนาโมเดล ใส่พื้นที่ประมาณสองงานเรียบร้อยครับพี่น้อง ครับตอนนี้ผมจะอธิบายได้พี่น้องเด้อ อ่า ตอนนี้ขุดเป็นรูปตัวยูนะครับแต่ว่าตัวยูบ่เต็มตัวยูเนาะพี่น้อง ผมขุดไหลมันลง ห้าสิบเส้น สามสิบถึงห้าสิบเส้นครับแล้วก็ขุดลึกลงไปอีกประมาณเม็ด เม็ดนะครับ เม็ดแต่ฟังผลจะเป็นเม็ดเคืองนะพี่น้องเนี่ย ครับตรงนี้ก็จะเป็นเฮ็ดบอบอไว้บอหนึ่งครับปลาสีเหลืองปลาครับนะครับ ลองเบิ่งปลาสวยงามแต่ตรงนี้ก็ ปลาสีเฮ็ดเป็น อ่า คือโคกนะครับเป็นโน่นครับพี่น้องเป็นโน่น ว่าสิปลูกเทียงถ้าบ่ปลูกเทียงกันก็สิไว้ปลูกผักกินนะครับ ส่วนตรงนี้ นะครับตรงกอไผ่นะครับ ว่าสิปลูกเป็นเทียงครับพี่น้อง อันนี้คือไม้ไผ่กิมซุ่งนะครับ คู่กว้างเม็ดเครื่องเด้อครับพี่น้องเด้อแต่ว่าตีนี้อาจจะได้สองเม็ดอยู่พี่น้อง ข้างบนนี้จะเป็นเม็ดประมาณเม็ดเกือบเม็ดนะครับ ครับส่วน บอนี่ก็ตามที่เห็นแล้วพี่น้องขุดเป็นก้นโคกแน่ครับ เพราะว่ามันเฮ็ดยากพี่น้องรถรถมันหน่อยครับรถมันหน่อยเลยเฮ็ดยากแน่ครับ ผม ประมาณนี้พี่น้องพาชม ครับก็ถือว่าสุดยอดจ้ะพี่น้อง ขุดเป็นอ่าตาน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เป็นน้องอ่ะพี่น้องตรงนี้เป็นก้นโคกสีใหญ่กว่าหมูนะครับ ว่าตอนเช้านี้เฮ็ดงามอยู่พี่น้อง แต่ว่าถ้าอย่าแต่มันพังอย่างเดียวพี่น้อง ว่าดินยังไม่เสียตัวนะครับ อ่าพี่น้องมาเบิ่งมาชมครับ อ่าขอความรู้ให้เด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดมีความรู้ก็ได้ คู่นี้ว่าสิปลูก ตะไคร้ นะครับผักกินไข่บ้านเฮาข่าขิงไปแต่ละพี่น้อง แล้วก็สิปลูกบัก ฮุ่งนะครับ ว่าสิลงบักฮุ่ง บักพริกไปแต่ละพี่น้อง ลองเบิ่งครับว่ามันจะเป็นจังไดทั้งโน้นนี่สิเฮ็ดจังดีนะครับติดตามตอนต่อไปได้พี่น้องเด้อติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับ อี พี สามนี่ก็โอ้สุดยอดแล้วพี่น้องภูมิใจหลาย อ่าตรงนี้ ใส่ทุน สามพันหาได้พี่น้องในการจ้างรถแมคโครมาขุดในครับ สามพันหา ครับ เรียบร้อยพี่น้อง เนื้อที่สองงาน นะครับ โคกหนองนาโมเดล กับแบบกระทัดรัดพี่น้อง เบิ่งมุมครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ขอไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ